สวัสดีค่ะวันนี้นันนันนี่เคียจะจะมารีวิวขนมจีบไอไวแล้วนะคะ
อ้าวเริ่มแกะกันเลยนะคะแกะตรงไหนคะ
เริ่มแกะกันเลย แกะกันนี้นะ
แกะตรงนี้ค่ะ
<laughs> แกะตรงนี้เหรอหนูแกะไม่เป็นอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ แกะตรงนี้ ค่อยๆเปิด
อย่าเพิ่งเอาทิ้งใช่ไหม
ค่ะ ยังทิ้งไม่ได้นะคะ เพราะมันมีวิธีวิธีการทำอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีวิธีการทำอยู่ข้างหลัง นี่นะคะ ค่อยๆค่อยๆดึงออกมาค่ะ
เอาออกแล้วออกแล้ว
ค่ะ
นี่มันมีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะออกมาให้ดูนี่นะ มีเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยดูไหมค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณแม่อันนี้อะไรแม่พิมพ์เหรอ
ค่ะ แม่พิมพ์ค่ะ อันนี้ค่ะ
หมดแล้ว
อันนี้ต้องเอาไว้ทำอะไรคะ เอาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ
ค่ะใช่
ต้องเตรียมน้ำเปล่าไว้นะคะ
ใช่นะ
ค่ะ จุ่มเลยนะคะ
จุ่ม จุ่มไปให้หมด
ค่ะ
แล้วอันนี้จุ่มไหม
อันนี้ไม่จุ่มนะคะ เดี๋ยวก็
ดูวิธี
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอดู
หอม หอม
หอมอ่ะ
อ่า หอมมากเลยอ่า
นั่นนะคะ
ต่อ น้องเคียวจะเอารสอันไหนก่อนคะ เอาวางก่อนนะคะ
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตก่อนเนาะ นวดใช่ไหม ทำแบบ
นวด
นวด นวด นวดนวด
ต้นต้นใช้ช้อน
เอาต้อง
ต้นนวดให้มันอ่อนเลย
จ้า ตัดก่อนเนาะ อ่าน้องเคียร์บีบเลยค่ะ
ตัด
บีบ น้องเคียร์จะเอาอันไหน
เอานี่
ครีมอันไหนอ้าว อันนี้ค่ะ บีบเลย
ทำเป็นแล้วอ่ะ
อ่า ช่วยกัน ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
อย่าเอามือโดน อืม มือเลอะจนได้เนาะ อืม ดูดไปเลย อ้าว
ช็อคโกแลตอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ อืม
<laughs> มันรู้เลย <laughs> ทานปันเลย
อ่า อ่า ต่อไปนะคะ
สอง
เอานี่ไว้ในนี้ เอาสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปสตรอเบอรี่ นวดก่อน นวดก่อน นวดก่อน
ให้มันอ่อนเหรอคะ
ค่ะ ให้มันแบบ
ขอตู้หน่อยนะ
ให้มันบีบง่ายๆ อ่า
อ๋อใช้วิธีการทำแม่นวด
ผสมกัน ผสมกันก็ได้เนาะ
ได้เขาผสมกัน
อ่าพอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันอื่นมั่ง อันนี้มันยังไม่ละลายดีนะ นี่ ต่อไปเราก็มาเอาดอก รูปดอกเนาะ
อันนี้มีช็อกโกแลตอีกมีรสนมด้วย
นะคะ
ค่ะ เอารสนม
อ้าว เอารสนม ต่อไปรสนม
เดี๋ยวค่อยเอารสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตเหรอคะ
ค่ะ
อืม ต่อไปก็
คุณแม่มันมันมันหกมาจากตัวนี้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูกินไปแล้ว
<laughs> อร่อยไหมคะ
ดูดมือเลย
อืม
อร่อยอะค่ะ รสนมหนูชอบกิน
ถ้ามันไม่ค่อยลงมันเหนียวอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้มา
ช่วยกัน ช่วยกัน อ่ะ ต่อไปเอาช่องนี้มั่ง ระวังมือแล้ว ระวังมือแล้ว ปล่อยก่อนนะคะ
ค่ะ
มันยังไม่ละลายเนาะ มันต้องเอาแช่ แช่ให้นานกว่านี้เนาะ มันถึงจะละลายเนาะ
ถ้าถ้าถ้ามันละลายเสร็จแล้วก็ก็เอามากินเหรอ
ค่ะ อืม
รสช็อกโกแลตช็อกโกแลตทำไมมีสองอันนะคุณแม่คุณแม่ทำไมรสช็อกโกแลตมีสองอันอะเนี่ย
เหรอ ก็เอาไว้ ส่วนมากมัน แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มันละลาย
อืม
ทำไมเอาช่อนนี้กับช่อนนี้ด้วยนะ
จ้ะ
ให้หมด
มันจะพอหรือเปล่ามาขนมอะไรนะคะเนี่ย
ขนม ดี ไอ วาย
น้องเคลียร์ซื้อมาจากที่ไหนคะ
เอเว่นอีเลเว่นพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
แล้วช่อนนี้กับช่อนนี้
อืม อ่า
ฮ่าฮ่าอ่านนะจุ่มแล้ว
จุ่มแล้วนะคะ
มีเยอะเลยอ่ะ
อ่า โอเค ต่อไปทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาไปแช่
เอ้า
เขาบอกให้เอาไง
เนี่ย
แป๊บนึงนะคะ มัน ต่อไปให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่นะ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน สัก สิบห้านาที เดี๋ยวจะมารีวิวต่อว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะเป็นแข็งมาก
อ่ะ ลองดูนะคะ ดันนะ
ตันดูนะคะตัน
น้องเคลียร์ลองดัน ตึ๊บนี่ออกมาได้
ตันตืด
ว้าว สวยไหมคะ
ใช้จานเลยใช้จานมาเล่
นี อ่ะอ่ะดูก่อน
ย
อ่ะดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูหน่อยสิคะ
ให้เพื่อนๆดูแล้วก่อนนะคะ
นี่นะคะนี่มา นะคะ มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เหมือน
เหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
อืม น้องเคลียร์ก็ต้องเอาโชว์ก่อนสิคะ ไหนดูดิ ดูดิอ่าสวยไหมคะ
เนี่ยค่ะ สวยอ่ะ
ขี้เหร่ไหมเนี่ย ขี้เหร่น้องเคลียร์ไหม
<laughs>
อ่า
สวัสดีค่ะตอนนี้จะทำขนม ดี ไอ วาย เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดจับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี